เรียบร้อยแล้วก็ หัดนั่งสมาธิไปด้วยในเวลาฟังธรรม การนั่งสมาธินั้นคือให้เอาขาขวาทับขาซ้ายเอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้าย ตั้งกายให้เที่ยงตรงแล้วก็หลับตา นึกบริกรรมภาวนาพุทโธรวมจิตรวมใจเข้ามาภายใน เวลานี้เป็นเวลา ปฏิบัติบูชาฟังธรรม รวมจิตรวมใจของเราให้เป็นดวงหนึ่งดวงเดียว แต่มีวิธีการหน่อยหนึ่งคือว่าให้เราหลับตาเสีย <coughs> ตานี้เวลานี้ไม่ต้องดูอะไรแล้ว เราดูมาตั้งแต่เกิดออกมาจากท้องแม่ วันนี้ให้หลับตาเสียไม่ต้องดูคนโน้นคนนี้ สงบกายคือร่างกายไม่ให้เคลื่อนไหวไปมาในที่ใดๆสงบวาจาคือไม่พูดจาปลาใสกันในเวลานี้ สงบจิตก็คือให้นึกเอาคุณพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ได้แก่คำว่าพุทโธ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา เมื่อเรานึกพุทพุทโธคุณพระพุทธเจ้าอยู่ให้จิตเราเพ่งอยู่ในคำว่าพุทโธนั้น ในขณะเดียวกันนั้นก็ให้เพ่งเล็งอยู่ที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออก ไม่ให้ใจออกไปภายนอกเหมือนลมที่หายใจออกไป ให้จิตเราอยู่ในตัวภายในกายนี้ ภายในกายนี้คือปริมณฑลหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ ให้จิตให้ใจเรามาอยู่ในกายนี้ไม่ให้จิตใจคิดถึงบ้านถึงเดือนถึงอะไรต่อมีอะไรซึ่งเป็นเรื่องภายนอกนอกจากหนังหุ้มนี้ออกไปไม่เกี่ยว เอาพุทโธกับลมหายใจเข้าออก มัดจิตใจของเราให้สงบระงับแน่วแน่มั่นคงจริงๆเพราะการฟังธรรมการปฏิบัติธรรมะนี้คือว่ามันยากหน่อย คนเรานั่นมันเคยพูดเคยคิดเคยนึกเคยปรุงแต่งทำการงานอะไรนับไม่ถ้วนตั้งแต่เราเกิดมา แต่เวลาเราจะมาหยุดคิดหยุดนึกหยุด สิ่งต่างๆมาสงบจิตสงบใจที่วัดที่นั่งสมาธินี้ เป็นของยากหน่อยแต่ก็เราก็ควรประกอบกระทำเพราะว่าสิ่งนี้ จุดมุ่งหมายให้เป็นข้อวัดปฏิบัติของเราผู้นับถือพุทธศาสนา ไม่ว่าหญิงชายเด็กหนุ่มแก่ เราจะต้องมีข้อวัดปฏิบัติอันนี้เป็นเครื่องฝึกฝนอบรมโดยเฉพาะคือว่า เราอยู่ที่บ้านเรือนเคหสถานของเราก็ตามให้ถือว่าที่บ้านเรือนหรือห้องพระที่เราอยู่นั่น ก็ให้ถือว่าเป็นวัดหนึ่งเรียกว่าวัดน้อยๆอยู่ในบ้านของเรามีพระพุทธรูปแล้วเราก็ไปนั่งภาวนาที่นั่น หรือในที่ใดก็นั่งได้ ก่อนที่เราจะหลับจะนอนทุกๆคืน ให้กราบพระไหว้พระนั่งสมาธิภาวนาเสียก่อนจึงค่อยหลับค่อยนอนให้จิตใจเย็นสบาย หายจากความโกรธความโลภความหลงต่างๆนานาแล้วจึงค่อยกราบพระนอนธรรมดา เนจุดมุ่งหมายนี้เพื่อให้เราได้ฝึกฝนอบรมจิตใจของเราไปชั่วชีวิตที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพุทธศาสนาแล้วให้จิตใจของเรามีความสงบตั้งมั่น เป็นการยึดเหนี่ยวไว้ในหัวใจของเรา ฉะนั้นให้นั่งภาวนาตลอดไปจนกระทั่งเทศจบนั่นแหละแม้พระท่านจะเทศก็ไม่ต้องพนมมือไม่ต้องแก้ไขมือมือเอาไว้ที่นั่นแหละ เพื่อความเรียบร้อยของตัวเราท่านทั้งหลาย และจิตใจจะได้สงบระงับเย็นสบาย คือต้องการจิตใจเราสงบตั้งมั่น ในการปฏิบัติบูชานี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นณบัดนี้ เราได้มาถึงคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ เป็นสรณะที่พึ่งแล้วที่เรารับศีลห้าประการไปนั้น เมื่อเราถึงด้วยกายถึงด้วยวาจา แล้วก็ถึงด้วยจิตด้วยใจถึงด้วยจิตด้วยใจนี้จะต้องรวมจิตใจของเราเข้ามาภายใน ให้จิตใจนี้แหละเพ่งอยู่ที่พุทโธทุกลมหายใจเข้าหายใจออก หรืออุบายอื่นใดที่เราเคยนึกเคยเจริญมาก็ได้เหมือนกัน อุบายต่างๆนี้คือว่าสมถกรรมฐานสมาธิภาวนานั้นไม่ว่าอุบายใดในตำนานท่านก็ว่า กรรมฐานสี่สิบห้องเป็นน้องอนาปาอนาปาก็คือกำหนดลมหายใจเข้าออกลมหายใจเข้าออกนี่มันมีอยู่ทุกทุกคน และลมหายใจเข้าออกนี่แหละ เป็นอุบายภาวนาของพระพุทธเจ้าของเราทั้งหลาย พระพุทธเจ้านั้นก่อนที่ท่านจะมาตรัสเป็นพระพุทธเจ้าท่านตั้งปณิธานความหมายมั่นปั้นใจ ปรารถนาจะเป็นพระพุทธเจ้า ทำบุญให้ทานรักษาศีลภาวนาบารมีสิบประการบารมีสามสิบทัศ ภายในสี่อสงไขยแสนมหากัป จึงได้มาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้นในโลก นับว่าเป็นเวลายาวนาน แต่ในวันที่พระพุทธเจ้าของเราจะได้ตรัสรู้จริงๆนั้น ไปนั่งเสด็จเสด็จนั่งภาวนาอยู่ที่ล้มไม่โพ ผินหน้าผินพระพักไปทางทิศตะวันออก ส่วนบทภาวนาของพระพุทธเจ้าของเราก็คือกำหนดลมหายใจเข้าลมหายใจออก ท่านจับลมหายใจเข้าออกนี่แหละ มัดจิตใจของท่านไว้ไม่ให้คิดฟุ้งซ่านไปภายนอกลมเข้าไปรู้วันนี้ลมเข้าลมออกมารู้ว่านี่ลมออก และไม่ให้ออกไปตามลม ดวงจิตผู้รู้อยู่ที่ไหนพระองค์ตั้งมั่นลงไปในจิตใจดวงผู้รู้อยู่นั้น เอาลมหายใจเป็นที่สังเกต เมื่อลมหายใจผ่านจิต ก็รู้ ลมเข้าออกก็รู้จิตคนเราและจิตของใครก็ตาม จิตพระพุทธเจ้าก็ มีดวงจิตดวงใจผู้รู้ลมหายใจนั่นเอง แม้เราท่านทั้งหลายในเวลานี้ก็มีจิตใจดวงนี้อยู่ทุกทุกคน รูปร่างกายจะสูงต่ำดำขาวเล็กใหญ่อย่างไรนั้นเป็นเรื่องของโลก แต่ว่าดวงจิตดวงใจของคนเรานั้นเหมือนเหมือนกัน ไม่ต่างกัน คือว่าจิตนั้นมันมีความรู้สึกอยู่ในตัวในใจอยู่ตลอดเวลา ท่านให้ชื่อย่อว่าดวงจิตผู้รู้อยู่ ดวงจิตผู้รู้อยู่นี่แหละมันมีอยู่ทุกตัวสัตว์ทุกตัวคน แต่ว่าสัตว์สิ่งเดรัจฉานนั้นไม่สามารถที่จะมาภาวนาได้ ส่วนมนุษย์คนเรานั้นไม่ว่าเพศหญิงเพศชายคฤหัสถ์และนักบวช ภาวนานึกเอาดวงจิตดวงใจนี่แหละมัดไว้ที่ ลมหายใจมัดไว้ที่พุทโธคุณพระพุทธเจ้า จิตใจคนเรานี่สำคัญมากถ้าหากว่าจิตนี่แหละไม่หยุดไม่อยู่เสียก่อน ความเข้าใจในธรรมะปฏิบัติไม่ค่อยเข้าใจได้ดี ต้องให้จิตใจดวงนี้มีความสงบตั้งมั่นลงไปเสียก่อน จึงจะเข้าใจ ในพระพุทธศาสนา ความสงบจิตสงบใจนี่แหละเป็นหลักปฏิบัติอันสำคัญ ถ้าสงบจิตใจไม่ได้จิตใจนี่จะว่าวุ่นแส่สายลุ่มหลงไปในที่ต่างๆดีใจเสียใจฟุ้งซ่านรำคาญไปตลอดกาล เราต้องรวมกำลังเข้ามาภายในที่ท่านว่าให้นึกถึงคุณพระพุทธเจ้าคำว่าพุทโธ พุทโธพุทธะนี้ หมายถึงพระพุทธเจ้าของเรา น้อมนึกนำลึกเอาคุณพระพุทธเจ้ามาไว้ในหัวใจ
เมื่อเรารู้จักเอามาสั่งสอนใจของตนอย่างนี้ จิตใจทุกคนก็จะมีความสุข มีความเย็น มีความสบาย เรามีความมุ่งมา่ปรารถนาอันใดไว้ในจิตในใจ ก็จะสำเร็จลุล่วงไปตามความมุ่งมา่ปรารถนานั้นนั้น ฉะนั้นอุบายธรรมต่างๆที่กล่าวมานี้เมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้ว ก็ให้พากันกำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติ ก็คงได้รับความสุขความเจริญ เอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภา ลัง